บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คนหน้าก็ได้นะครับผม หรือว่าสวัสดีทุกท่านนะ FC คืนนี้มาอุ่นข้าวเหนียวนะครับผม FC อุ่นข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวยังเมื่อเช้าเหลือเยอะครับ ต้องอุ่นก่อน คุณยายกับคุณพ่อไล่นกอยู่ข้างล่างครับ FC ผมก็อยู่ข้างบนนะครับผม ก็เดี๋ยวทำกับข้าว อุ่นข้าวรอนะครับผม แบบวัตถุไฟนะครับผม FC นะครับผม นี่ครับ โอ้ รกจังเลย ดูง่ายๆครับผม ดูยากครับพี่ เคลียร์ก่อน บ่าวโซ่อายเป็นเหมือนกันนะครับผม นะครับผม นี่ไก่มากวนนะครับผม เดี๋ยวให้ข้าวไก่ก่อนครับผม เดี๋ยวอุ่นข้าวนะครับผม ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว ช่วย รกจังเลยสิ อ่ะ ไป ให้ไก่กวาดแทน ไป มี FC บอกว่านะครับผม ไม่กวาดลานบ้านนะครับผม บ้านผมกวาดไม่ได้ครับ ลมมาก็เหมือนเดิม FC ก็แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยหมดลมค่อยกวาดกันครับผม ทีนี้ก็กวาดก็เหมือนเดิมครับ ลมพัดมาอีกเหมือนเดิม ข้าวนี่คือหวด ภาษาโดไรครับผม ไร อันนี้คือไร เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยว มาเห็นก่อน อันนี้คือไร ไรครับ ไร อ่ะ ต้องเอาวะ อุ่นข้าว อ่ะ ต้องเอาวะ นี่ นะ โอ้ ข้าวมันแฉะยังวะ นี่ครับผม ข้าวเหลือเยอะครับเมื่อเช้า อุ่นก่อน เดี๋ยวผมจะกินอร่อยๆ ให้ดี น้ำเยอะเกิน ครับสักครู่ครับสักครู่ครับผม อุ่นข้าวใช้เวลาไม่นาน FC แป๊บเดียวนะครับผม นี่ก็ ไม่ถึง5 นาที 10 นาทีครับ เสร็จแล้วครับผม ร้อนๆพี่น้องร้อน นะครับผม ผมใช้วิชามารเลยนี่ครับผม ลองดึงมากสิ เพิ่มหายนะครับผม นี่ครับจบที่ อุ่นข้าวเสร็จ เราใช้อันนี้นะครับผม วิชามารเลยนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับอุ่นข้าวนะครับผมพี่ อุ่นข้าวตอนเย็นนะครับผม เพราะว่า ข้าวเรือเต็มเช้าเยอะครับมันต้องไป หุงข้าวใหม่นะครับผมอุ่นก็ใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคครับคลิปหน้าเจอกันครับรอครับรอคุณอาสวัสดีครับ